ครับผมสวัสดีครับผม แมวป่า channel ครับวันนี้อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำบ้านจรัส ตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้จะไปหาตกปลานะครับผม นะครับ วันนี้นะครับ ก็ทำกำลังก่อไฟอยู่นะครับ ผมตอนนี้ หาอยู่ในรอบๆผมก็มีแต่สวนยางนะครับ ผม นะครับ สวนยาง ของชาวบ้านนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับสวนยางนะครับผม นะครับรอบมีแต่สวนยางนะครับผม สวนยางสวน ทุเรียนสวนทุเรียนก็มีนะครับผม สวนทุเรียนสวนมังคุด เงาะทุเรียนก็มีนะครับ แถวๆนี้นะครับ มีเยอะอยู่นะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านก็ไปดูข้างล่างนะครับ ผม วันนี้หาตกปลาแล้วครับ ผมวันนี้นะครับ นะครับวันนี้ก็ มาเหมือนเดิมมอเตอร์ไซค์นะครับผม นะครับวันนี้ก็ก่อไฟก่ออะไรเรียบร้อยแล้ววันนี้ วันนี้ขออภัยด้วยไม่น่าเอาขากล้องมานะครับ ผม ก่อไฟเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้รอบๆเนาะ นะครับ จะสวนยางนะครับ ผมสวนยางสวนเงาะสวนทุเรียนนะครับ ผม ครับแถว เขตพื้นที่บ้านจรัส อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวพาท่านไปดูเนาะ นะครับ เนี่ยอ่างเก็บน้ำบ้านจรัสนะครับ ผม ปีนี้ก็น้ำรู้สึกว่าจะลดลงเยอะนะครับ ผม นะครับ ปีนี้ นะครับ นะครับ บรรยากาศกำลังดีนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่สอง นะครับ สิงหานะครับ ผมนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ผม นะครับ ต้นกระโดนนะครับ ผมเนี่ยกระโดนโขกหิน นะครับ ต้นกระโดน นะครับ อันนี้หาตกปลา นะครับ คนตกปลาก็เดินไปนู่นแหละครับ ไปอยู่ข้างล่างแล้วแหละ ครับผม อ่างเก็บน้ำบ้านจรัสนะครับ ผม อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผม นะครับ ปีนี้น้ำลดลงเยอะนะครับ ผม ปีประมาณสองสามปีที่ผ่านมากับน้ำน่าจะอยู่บริเวณนี้แหละครับ ผมเนี่ยเนี่ย บริเวณนี้นะครับ ผมตอนนี้ลดลงไปเยอะมากแล้วครับ ปีนี้นะครับ ผม อ่างเก็บน้ำบ้านจรัสนะครับ ผม นะครับ วันนี้ก็มาหาตกปลา นะครับ นะครับ เนี่ยระดับน้ำแต่ก่อน ก็ยังมีเชือก อยู่นะครับผมเนี่ยเนี่ยจะมีเบ็ดนะครับเนี่ย ตัวน้ำลดลงไปตั้งเยอะแยะเลยนะครับนี่ร้อยร้อยเชือกเก่านะครับผมเป็นสายเลยนะครับผม นี่แค่ไม่กี่เดือนนะครับน้ำลดถึงขนาดนี้นะครับผม เนี่ยดูเองแล้วกันนะครับผมนะครับเนี่ย ต้องเดินต้องระวังหน่อยนะครับเพราะยังมีเบ็ดอยู่นะครับผมเนี่ย ครับมาระวังหน่อยนะครับ ครับ ออกมาก็มาเห็นเรือโบราณนะครับผมเนี่ย นะครับเป็นเรือโบราณนะครับเจอ เจอเรือโบราณนะครับผมเนี่ยนะครับไม่รู้สมัยไหนนะครับผมเนี่ย นะครับเจอเรือโบราณอยู่ นะครับ น่าจะหลายปีนะครับอายุ อายุของเรือก็น่าน่าจะหลายปีอยู่นะครับผม นะครับ อายุของเรือน่าจะหลายปีอยู่นะครับผม นะครับ คนตกปลาก็เดินไปฝั่งนู้นแล้วครับผมเนาะ นะครับ อันนี้อ่างเก็บน้ำบ้านจรัสนะครับผมนะครับ อ่างเก็บน้ำบ้านจรัส ครับ มีเรืออยู่นะครับผม เนี่ยเรือเก่าแก่นะครับโบราณนะครับผมเนี่ย นะครับ ครับ อ่างเก็บน้ำบ้านจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะครับ น้ำลดลงเยอะนะครับปีนี้ ครับตรงโน้นน่าจะมีแพ ครับ มีแพ นะครับมีแพอยู่ตรงโน้นนะครับหลังนั้นนะครับผม นะครับ น้ำลดลงเยอะนะครับผมปีนี้ ครับผม ฝนก็ตกพรำๆอยู่นะครับตอนนี้ นะครับผม วันนี้ได้ยินข่าวว่าพายุเข้านะครับผม นะครับเนาะ นะครับ ครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับที่เจอกันใหม่นะครับผม ครับ